ทุกคนดูจังหวะนี้นะคะ คือตอนที่นัดรายงานอยู่อะ เขากำลังซ่อมรถ เพราะว่าล้อหลังมันใช้งานไม่ได้ แต่ว่าจังหวะด้านบนเนี่ย เป็นจังหวะที่เขากำลังเอารถบัสคันนี้อะค่ะ ไปตรวจสอบต่อ คือจังหวะที่มันเลื่อนผ่านหน้าเราไปอะ ความรู้สึกมันแบบ กี่คนที่อยู่ในนั้น แล้วแบบเขาเป็นยังไง แล้วครอบครัวเขาจะทำยังไง แล้วช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่มันโหดร้ายมากๆ ของคนคนหนึ่งที่แบบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก หลายคนตอนเราเด็กๆอะ เราเฝ้าที่จะไปทัศนศึกษา เพราะอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปหาเพื่อน อยากจะไปอยู่กับเพื่อนสนุกสนานอะไรเงี้ย แต่พอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย มันยิ่งรู้สึกดิ่งดาว และเราที่ต้องพูดเหตุการณ์ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา มันแบบ ขนาดเราเป็นคนนอกเราไม่ไหวอะ แล้วคนในครอบครัว มันหนักหนามากจริงๆ เพราะตอนที่เขาส่งลูกหลานเขาก็บ๊ายบาย แล้วก็ขึ้นรถขอให้หนูสนุก แต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ